ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม หากวัตถุไหนไหน จับตัวแน่นเป็นก้อนวัตถุนั้นจมแน่นอน เพราะความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะเป็นก้อนหินรองเท้าบูทหรือรถยนต์ก็คงต้องจมจมจม ถ้าวัตถุนั้นหนาแน่นมากกว่าน้ำ ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม
แต่ถ้าวัตถุใดยึดติดกันแบบกระจายตัว วัตถุนั้นลอยได้ชัวร์เพราะความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ จะเป็นแผ่นโฟมแผ่นไม้หรือเรือลำใหญ่ก็คงจะลอยได้ ถ้ากระจายน้ำหนักให้หนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย รู้ได้เลย ไม่ต้องคอย หนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็ลอย หนาแน่นมากกว่าน้ำก็ต้องจม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยสนุกกับวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมการทดลองสนุกๆเรื่องการจมการลอยมาให้เด็กๆได้ดูและทดลองกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และไปดูวิธีการทดลองการจมการลอยว่ามีสิ่งของต่างๆรอบตัวเรานั้นอะไรบ้างที่สามารถจมน้ำได้ และอะไรบ้างที่สามารถลอยน้ำได้นะคะ พร้อมแล้วไปดูการทดลองเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ กระมังใส่น้ำเพื่อใช้ทดลองค่ะ แล้วก็สิ่งของต่างๆนะคะ ที่บ้านเรามีเลย คุณครูแอมใช้แผ่นป๊อปอิท ไขควง ก้อนหินหลังบ้านคุณครูค่ะ แตงกวา กระป๋องแป้งค่ะ แหวนนะคะ ส้ม เหรียญสิบบาทนะคะ รองเท้า แล้วก็ยาขวดยาค่ะ เด็กๆสามารถใช้ของที่บ้านเด็กๆมีนะคะ อะไรก็ได้นะคะ มาใช้ทดลองกันค่ะ แต่ว่าต้องเป็นสิ่งของที่เปียกน้ำได้ด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองการจมการลอยกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ แตงกวา เด็กๆคิดว่าแตงกวาจะจมหรือลอยคะ อ่า แตงกวา ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปแผ่น Pop It นะคะ เด็กๆคิดว่าจมหรือลอยคะ เดี๋ยวเราไปดูเลย แผ่น Pop It ลอยขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ไขควง เด็กๆลองทายสิคะว่าไขควงจะจมหรือจะ ลอย ตุบ จมลงไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ กระป๋องแป้งนะคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าจมหรือลอย อ่า กระป๋องแป้งลอยขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ก้อนหินหลังบ้านคุณครูเอง จมหรือลอย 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 ตุ่ม จมลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เหรียญสิบบาท เด็กๆคิดว่าจมหรือลอย จมค่ะ ต่อไปนะคะ ขวดยาค่ะ จมหรือลอยคะ อ่า ลอยขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ รองเท้า รองเท้าก็ลอยค่ะ ตอนนี้เด็กๆลองดูสิคะ อะไรลอยบ้าง อ่า มีแหวนอีกอันนึงนะคะ แหวนจมหรือลอย จมลงไปเลยค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ ตอนนี้มีอะไรลอยบ้าง และอะไรที่จมบ้าง ไขควง ก้อนหิน เหรียญ แล้วก็แหวนนะคะ ตอนนี้ที่จมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งอย่างค่ะ ส้มค่ะ จะจมหรือจะลอย อ่า ส้มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ เด็กๆ การทดลองเราเสร็จแล้ว สนุกกันไหมคะ เด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าทำไมสิ่งของบางชนิดถึงลอย และทำไมสิ่งของบางชนิดถึงจม นั่นก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งนั้นๆนะคะ ถ้าสิ่งไหนมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะ ก็จะจมลงไปในน้ำค่ะ ส่วนสิ่งไหนที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ ก็จะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ดูการทดลองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบสาเหตุหรือเหตุผลกันแล้วนะคะว่าทำไมสิ่งของต่างๆสามารถลอยน้ำได้ และทำไมจึงจมน้ำ เป็นเพราะว่าการที่สิ่งของต่างๆที่สามารถลอยน้ำได้นั้น ก็เป็นเพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำส่วนสิ่งของหรือของต่างๆที่จมลงในน้ำก็เป็นเพราะว่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย